กรุงศรีวิไลเล่นหนังเรื่องแรกคือเรื่องลูกยอด ที่จริงกรุงเริ่มแสดงเรื่องลูกยอดตั้งแต่มิตรชัยบัญชายังมีชีวิตอยู่ แต่ตอนนั้นสร้างเป็นหนังโทรทัศน์ พอมิตรจากไปไม่มีวันกลับ ผู้สร้างหนังเรื่องลูกยอดจากที่เคยสร้างเป็นหนังโทรทัศน์ ก็หันมาสร้างเป็นหนังโรงแทน ลูกยอดเรื่องนี้ได้เพชรราชวราชมาเป็นนางเอก เพื่อช่วยแจ้งเกิดให้กับกรุง ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า กรุงศรีวิไลเล่นหนังเรื่องชู้ ผลปรากฏว่ากรุงศรีวิไลได้ตุ๊กตาทองจากเรื่องนี้ สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ส่งผลให้ชื่อเสียงของลูกชาวนาจากอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ตามที่เจ้าตัวเคยบอกไว้ในรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง โด่งดังเป็นพลุแตก มีผู้สร้างหนังมาติดต่อไปร่วมงานด้วยมากมาย ปี สองพันห้าร้อยสิบหก กรุงได้มีโอกาสร่วมงานกับผู้กำกับจอมโปรเจกต์อย่างฉลองภักดีวิจิตรในเรื่องทอง ทองภาคหนึ่งนี้ได้ตอกย้ำชื่อเสียงของกรุงศรีวิไลเข้าไปอีกมากมาย เป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น ได้รับรางวัลทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอหนังเรื่องที่สองได้รับรางวัลชื่อเสียงของกรุงศรีวิไลก็ไม่มีอะไรฉุดไว้อยู่แล้ว ผู้สร้างวิ่งเข้าหาชนิดแย่งคิวกันเป็นว่าเล่น กรุงศรีวิไลเคยให้สัมภาษณ์ว่า ช่วงที่ดังสุดๆตอนนั้นรับงานแสดงพร้อมกันถึง สามสิบแปด เรื่อง มีอยู่เรื่องหนึ่ง มีหนังที่จะต้องให้กรุงศรีวิไลไปถ่ายทำไกลถึงเมืองแคลิฟอร์เนีย เป็นเวลาถึงหนึ่งเดือน นั่นคือเรื่องรักข้ามโลก แล้วหนังที่เหลือที่ผมถ่ายค้างไว้ต้องทำยังไงครับ แกก็ไปขอเวลาเขาสิ ผู้กำกับมือทองอย่างฉลองภักดีวิจิตรบอกกับกรุงศรีวิไลอย่างนั้น กรุงศรีวิไลก็ทำตามไปบอกผู้กำกับและทีมงานทั้ง สามสิบแปด เรื่องที่ถ่ายค้างไว้ว่าขออนุญาตไปถ่ายหนังให้กับฉลองภักดีวิจิตรที่แคลิฟอร์เนีย โดยใช้เวลาหนึ่งเดือน เมื่อถ่ายเสร็จครบหนึ่งเดือนแล้วก็จะรีบกลับมาถ่ายต่อให้เสร็จ ผู้กำกับทั้ง สามสิบแปด เรื่องก็อนุญาตไม่ว่าอะไร อีกหนึ่งเดือนค่อยว่ากัน กรุงไปถ่ายหนังของฉลองภักดีวิจิตรที่ต่างประเทศจนแล้วเสร็จก็ครบหนึ่งเดือนพอดี แต่พอวันจะเดินทางกลับ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น นั่นคือเกิดพายุฝนพัดกระหน่ำนานอยู่ห้าวัน เขาไม่อาจกลับเมืองไทยตามกำหนดการที่สัญญากับทุกคนได้ พอติดพายุอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนานถึงห้าวัน หลังจากนั้นเขาก็รีบเดินทางกลับไทย ผลปรากฏว่าเหล่าผู้กำกับทั้ง สามสิบแปด เรื่อง ถึงกับรวมตัวกันแอนตี้ คือไม่รับกรุงศรีวิไลเล่นหนังที่แสดงค้างไว้อีกต่อไป เพราะเห็นว่ากรุงผิดสัญญา ช่วงที่กรุงฮอตหรือดังถึงขีดสุดนั้น เขาต้องวิ่งรอกแสดงหนังถึงเก้าเรื่องต่อวัน ถ่ายทำวันละเก้าเรื่อง คือออกจากบ้านตั้งแต่เวลาตีห้ากลับเข้าบ้านเป็นเวลาตีห้าของอีกวัน กรุงศรีวิไลจัดเป็นพระเอกสายบู๊ลุยแหลกแลกชีวิตคนหนึ่งของวงการ กรุงศรีวิไลเคยเล่าว่าตอนเล่นหนังเรื่องขังแปดในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นหนังเรื่องแรกของปิยมาศมนยกุล ประกบกับพระเอกเพื่อนรักอย่างสรพงษ์ชาตรี ในเรื่องนี้กรุงเล่นเป็นเจ้าหน้าที่ในเรือนจำ สรพงษ์เล่นเป็นทนายความ ปิยมาศเล่นเป็นนักโทษหญิง มีเหตุการณ์ที่กรุงศรีวิไลประทับใจเป็นอย่างมากสำหรับหนังเรื่องนี้ ก็คือผู้สร้างหนังจนมาก ขนาดว่าอาหารที่ใช้เลี้ยงคนในกองถ่าย ก็เป็นเพียงผัดเส้นหมี่ใส่ลูกชิ้น ราคาห่อละบาทห้าสิบเท่านั้น กินกันทุกคน กินกันตั้งแต่เด็กยกของยันพระเอกนางเอก แต่พอหนังเรื่องขังแปดออกฉาย รายได้เฉพาะในกรุงเทพได้ถึงหกล้านบาท ผู้สร้างรายนั้นถึงกับรวยขึ้นทันตา กรุงศรีวิไลเล่าว่าเขาเป็นลูกชาวนาที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ จบชั้นม.ปลายในตัวอำเภอโดยอาศัยอยู่ในวัด แล้วมาต่อในตัวจังหวัด แต่ยังไม่ทันได้จบชั้นม.เจ็ดดี ก็ตัดสินใจเข้ากรุงเทพ สอบเข้าเรียนที่โรงเรียนช่างกลปทุมวัน เรียนได้สองปีก็ถูกสั่งให้ออก ก่อนจะมาร่วมหุ้นกับเพื่อนทำธุรกิจขายผ้าไหมส่งออก แต่เพื่อนหุ้นส่วนคนนั้นก็หอบเงินหนี เลยต้องปิดกิจการลงไปในที่สุด กรุงศรีวิไลก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยการชักนำของประมินทร์จารุจารีต เล่นหนังเรื่องแรกคือเรื่องลูกยอด ก่อนหน้านี้เคยเล่นเป็นตัวประกอบใบ้ ฉากเดียวไม่มีบทพูดในฉากแต่งงานของพระเอกนางเอกในเรื่องลูกแมว ชื่อกรุงศรีวิไลนั้นได้มาจากชื่อตัวละครเอกในเรื่องลูกยอด ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของอรวรรณ พอมาเล่นหนังเรื่องแรกก็เลยใช้ชื่อนี้เป็นต้นมา ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กำพลตันสัจจาเจ้าของโรงหนังลิโด สกาล่า สยาม และสวนนงนุช มีความตั้งใจจะสร้างหนังแปลกแหวกแนวตลาดขึ้นมาสักเรื่องหนึ่ง เรื่องนั้นมีชื่อว่าซุปเปอร์ลูกทุ่ง โดยให้กรุงศรีวิไลมาประกบกับลอต็อก ผลปรากฏว่าเกินคาด หนังประสบความสำเร็จ จนทำให้กรุงศรีวิไลซึ่งตอนนั้นอายุ สามสิบสอง ปี ตัดสินใจพักการแสดงออกไปตั้งวงดนตรีเดินสายจริงๆ โดยมีสโลแกนว่าพระเอกซุปเปอร์ลูกทุ่ง กรุงศรีวิไล วงดนตรีของกรุงศรีวิไลได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เทียบเท่ากับวงดนตรีดังๆในยุคนั้นหลายวง กรุงเดินสายเล่นดนตรีอยู่ได้ ห้า ปี แปด เดือน สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจยุบวง เพราะคนดูเริ่มอิ่มตัว หลังจากที่ไม่ได้ทำวงดนตรีแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆ ก่อนที่จะได้กระโดดเข้าวงการละครโทรทัศน์ เล่นละครจักรๆวงๆและละครต่างๆมากกว่า สองร้อย เรื่อง จากพระเอกอินเตอร์สู่นักร้องลูกทุ่งและบทตัวร้าย แม้จะเล่นเป็นตัวร้าย เขาก็มีหลักการเป็นผู้ร้ายในหนังในแบบฉบับของตัวเอง คือบทค้ายาเสพติด ค้าผู้หญิง เตะผู้หญิง รังแกเด็กทำร้ายคนแก่ อันนี้เขาบอกว่าต่อให้เงินมากแค่ไหนก็ไม่เล่น ไม่ใช่รักษาภาพพจน์พระเอก แต่เป็นความไม่ชอบส่วนตัวมากกว่า กรุงศรีวิไลมีนามเดิมว่านายนทีสุทินเผือก ชื่อเล่นเอส เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่อำเภอบางพลี สมุทรปราการ สถานภาพมีบุตรทั้งหมด ห้า คน จาก สาม ภรรยา โดยภรรยาคนปัจจุบันชื่อเหมียวพันวิภา มีบุตรด้วยกัน สอง คน พระเอกซุปเปอร์ลูกทุ่ง กรุงศรีวิไล ขอให้มีความสุขมากมายครับ